นี่เหรอ สุดเต็มมัน ไม่เคย
เดี๋ยวนี้ก็ ถูกแล้วเนาะ
อืม อันนี้กำลังออกใช่ไหม
ใช่จ้ะ อันนี้สามสิบ
present โคตรดี
present โคตรดีจ้ะ
ก่อนต้นหนึ่งมันตั้งสี่ห้าโล
หรอ ดูในรูปอ่ะ
จ้ะ
ต้องรอนะครับพี่ เดี๋ยวรอโอเคโอเค
หางลิงโตแล้วก็อย่างนี้ จ้ะ ไม่ได้ครับ มาต้องสั่งแล้วเนี่ย
อันนี้ใช่หางลิงไหมเนี่ย
อันนี้หางกระรอกค่ะให้ดูหางกระรอก
present โคตรดี
present โคตรดีจ้ะ
ก่อนต้นหนึ่งมันตั้งสี่ห้าโล
นี่เหรอ สุดเต็มมัน ไม่เคย
กินดิกินเลยเนี่ย
อันนี้ชำกี่ปีถึงได้ขนาดนี้
อันนี้ประมาณ
หรอ ดูในรูปอ่ะ
ต้องรอนะครับพี่ เดี๋ยวรอโอเคโอเค
นี่เหรอ สุดเต็มมัน ไม่เคย
มากกว่า
ต้องโดนแสงแดดโดนจะตัดได้ไหม
ได้แต่ต้องมีแสลมทางถ้าโดนจับแนะนำว่า ลำไรหน่อยก็ได้
เอาไปแค่
หางลิงโตแล้วก็อย่างนี้ ครับ ไม่ต้องสั่งไว้
โอ้ย
มากกว่า
ต้องโดนแสงแดดโดนจะตัดได้ไหม
ได้แต่ต้องมีแสลมทางถ้าโดนจับแนะนำว่า ลำไรหน่อยก็ได้
เอาไปแค่ น่าจะออกเหมือนไอ้นี่
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ ถูกแล้วเนาะ
อืม อันนี้กำลังออกใช่ไหม
ใช่จ้ะ อันนี้สามสิบนะ
โอ้ ต้องคนใจเย็นมากนะ
จ้ะ ถ้าใจร้อนก็ซื้อเอาเลยเนี่ยโตแล้วเรียบร้อยสามสี่ปี
เอาต้นนี้กำลังออก
จ้ะ ปี
ปีนึง
ประมาณปี
ออกดอกทุกปีไหม
บางต้นก็ออกครับ บางต้นคือมันออก เพราะเดี๋ยวนี้ก็ ถูกแล้วเนาะ
อืม อันนี้กำลังออกใช่ไหม
ใช่จ้ะ อันนี้สามสิบ
present โคตรดี
พรีเซนต์โคตรดีจ้ะ
แต่ในบ้านก็มันก็ดี เมื่อก่อนต้นหนึ่งมันตั้งสี่ห้าร้อย
อันนี้ใช่หางลิงไหมเนี่ย
อันนี้หางกระรอกค่ะให้ดูหางกระรอก
อ่ะเอาต้นนี้เอาต้นนี้
ได้ค่ะ
อ่า
เอาชี้ถูกด้วยนะมีต้นด่างด้วยเนี่ย ได้ติดต้นด่าง
พอแล้วค่ะ
จ้า
ท่าทางจะไม่เกินอาทิตย์ไม่รอด
เมื่อก่อนแพงมากเดี๋ยวนี้จับต้องได้กับเนื้อเนี่ย
เออ โอ้ย ก็ต้นเดียวเลยนะ ให้ไม่โดนแดดจัด
ใช่
อ๋อ อาทิตย์ละครั้ง
ใช่
อย่าเดินเหยียบมันเดี๋ยวมันตาย ใช่ไหม
จ้ะ
นี่เหรอสุดเต็มมัน ไม่เคย เหรอ ดูในรูปเอา
จ้ะ
ต้องรอนะครับพี่ ต้องกินก๋วยเตี๋ยวรอโอเคโอเค
มีหางกระรอกอย่างนี้จ้ะ
โอ้มันก็สวยเนาะ
ครับมันก็สวยทุกอย่าง
ถ้ามันเป็นดอก
present โคตรดี
พรีเซนต์โคตรดีจ้ะ
แต่ในบ้านก็มันก็ดี เมื่อก่อนต้นหนึ่งมันตั้งสี่ห้าร้อย
พอแล แล้วค่ะ
จ้า
ท่าทางจะไม่เกินอาทิตย์ไม่รอด
เมื่อก่อนแพงมากเดี๋ยวนี้จับต้องได้กับ
เออ
ปี
ปีนึง
ประมาณปี
ออกดอกทุกปีไหม
บางต้นก็ออกครับ บางต้นคือมันออก
สงสัยต้องสั่งกลับบ้านแล้วมั้ง
ใช่มาอย่างนี้แล้วใช่ไหม
เออ
ห้าบาทค่ะอันนี้ก็จะสามขวบแล้วจ้ะ
อ๋อ แล้วมีแนวโน้มจะออกหรือยัง
นี้จ้ะสักสักพักใหญ่ๆก็จะมาแล้ว
มี กี่ปี
อีกสักปีก็
อันนี้มีดอกไหม
มีค่ะ
แบบไหนคะ ดูเหมือนกระบองเพชรมากกว่า
มันคือกระบองทองจ้ะ
นะ
จ้ะ
นี่นะกระบอง
เห็นไหมเนี่ย
<coughs> โอ้ย
สองปีนะ <laughs> อีกสักปีสองปีแหละ
โอ้ย
สักพักใหญ่ๆก็มาแล้ว
อันชื่ออะไรหางลิงเนี่ย
อันนี้หางลิงค่ะ
พอแล้วค่ะ
จ้า
ท่าทางจะไม่เกินอาทิตย์ไม่รอด
เมื่อก่อนแพงมากเดี๋ยวนี้จับต้องได้กับ
เออ เลี้ยงสักที
ลองดูก็ได้ตายแล้วก็ซื้อใหม่ไม่แพงแล้ว
ฮะ
ตายแล้วก็ค่อยซื้อใหม่ไม่แพงแล้ว
present โคตรดี
พรีเซนต์โคตรดีจ้ะ
ก่อนต้นหนึ่งมันตั้งสี่ห้าร้อย
present โคตรดี
พรีเซนต์โคตรดีจ้ะ
ก่อนต้นหนึ่งมันตั้งสี่ห้าร้อย
ก็ต้นเดียวเลยนะ ให้ไม่โดนแดดจัด
ใช่
อ๋อ อาทิตย์ละครั้ง
ใช่
อย่าเดินเหยียบมันเดี๋ยวมันตาย ใช่ไหม โอ้ ต้องคนใจเย็นมากเลย
จ้ะ ถ้าใจร้อนก็ซื้อเอาเลยเนี่ยโตแล้วเรียบร้อยสามสี่ปี
อ่ะเอาต้นนี้เอาต้นนี้
ได้ค่ะ
อ่า
เอาชี้ถูกด้วยนะมีต้นด่างด้วยเนี่ย ได้ติดต้นด่าง ปี
ปีนึง
ประมาณปี
ออกดอกทุกปีไหม
บางต้นก็ออกครับ บางต้นคือมันออก แต่นี่คือมันกราฟกราฟเพื่อที่จะให้เร่งโต
แต่หมดปุ๋ยมันก็ไม่โตหรอกอะ
โตคือปกติก็คือถ้าตัดชำก็คือเป็นแบบนี้ค่ะตัดชำ
อันนี้มีดอกไหม
มีค่ะ
แบบไหนคะ ดูเหมือนกระบองเพชรมากกว่า
มันคือกระบองทองจ้ะ
นะ
จ้ะ
นี่นะกระบองเพียงสักที
ลองดูก็ได้ตายแล้วก็ซื้อใหม่ไม่แพงแล้ว
ฮะ
ตายแล้วก็ค่อยซื้อใหม่ไม่แพงแล้ว สองปีนะ <laughs> อีกสักปีสองปีแหละ
โอ้ย
สักพักใหญ่ๆก็มาแล้ว
อันชื่ออะไรหางลิงเนี่ย
อันนี้หางลิงค่ะ ห้าบาทค่ะอันนี้ก็จะสามขวบแล้วจ้ะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ ถูกแล้วเนาะ
อืม อันนี้กำลังออกใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ อันนี้สามสิบนะ
โอ้ ต้องคนใจเย็นมากเลย
จ้ะ ถ้าใจร้อนก็ซื้อเอาเลยเนี่ยโตแล้วเรียบร้อยสามสี่ปีห้าบาทค่ะอันนี้ก็จะสามขวบแล้วจ้ะ
หรอ ดูในรูปเอา
จ้ะ
ต้องรอนะครับพี่ เดี๋ยวรอโอเคโอเค
อันนี้มีดอกไหม
มีค่ะ
แบบไหนคะ ดูเหมือนกระบองเพชรมากกว่า
มันคือกระบองทองจ้ะ
นะ
จ้ะ
นี่นะกระบอง
สองปีนะ <laughs> อีกสักปีสองปีแหละ